เฮ้ย โอ้โห ฟรีในฟรีว่ะ บวกเพิ่มมาอีก 10 free spin นะทุกคนปังไม่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นเนาะวันนี้เจ๊ก็อยู่กับFUNNY168ของเราเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำที่เราเลือกเล่นทุกวันเนาะโอเคครับผมใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงเนาะรายละเอียดเกมทั้งหมดอยู่ใต้คลิปเลยก็แล้วกันเนาะวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมLucky Neko นะคะทุกคนไอ้เต้าแมวกวักของเราเนาะโอเค จะขออนุญาตทำการซื้อฟีเจอร์ในราคา750นะทุกคนอยู่ที่ bet 10 บาทเนาะ โอเคเนาะไป มาดูกันนะว่าเราจะซื้อไม้แรกเราจะปังหรือจะพังยังไงก็ฝากรับชมให้จบคลิปนะเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะผมเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งให้เจด้วยนะคะผมเอาเรื่องจัดมาคูณ10ไปเลยจ้า480มา mega win มา480เนาะ ให้มันได้อย่างนี้ มา156 บาทนะคะ โอ้โห สงสัยจะมีไม้สองนะ สงสัยจะมีไม้สองไม้สอง ตีมา อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะทุกคน สำหรับค่ายนี้นะเจ๊ก็เลือกเล่นมาสักพักหนึ่งแหละมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงนะคะผม มา mega win มา352 บาทนะทุกคนตอนนี้ตัวคูณอยู่ที่คูณเท่าไหร่เนี่ย16เนาะ โห มา บวกมาไม่มากไม่น้อยเนาะขออนุญาตซื้ออีกไม้2นะทุกคนแต่รอบนี้เราขอปรับ bet เป็น20นะค่าใช้จ่ายของเราก็จะอยู่ที่ 1,500 ไปเลยจ้ะ มา คูณ10นะ โอ้คูณ 10บวกมา700เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเอาเรื่องว่ะเริ่มมาแล้วนะ แรกๆเหมือนจะเกมนะหลังๆแม่งหวานเจี๊ยบนะทุกคนมาอีกเมกา910 บาทนะคะผม เอาเรื่องสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะ มา อีก4ไม้ขอแบบดอกเดียวเน้นๆนะคือตอนนี้ทุนเราหอบมา 1,000 ถ้วนๆเนาะตอนนี้ก็มีแต่ทุนนะมาลุ้นกันว่าอีก3ไม้เราจะสามารถสอยได้อีกหรือเปล่านะครับผม216 บาทไปเลยสวยๆงามๆเอาเรื่อง มาคอมโบยาวๆไปเลยจ้าโอ้โหมีลุ้นฟรีในฟรีครับผมเอาเรื่องว่ะมาหรือเปล่าเฮ้ยมาหรือเปล่าอีก1ตัวเท่านั้นเข้าไปเรียบร้อยบวกมาอีกฟรีๆ10 free spin เลยนะโอ้โหบอกแล้วว่าแจกหนักแจกไรแจกจริงนะทุกคนโอ้โหฟันนี่168นะครับผม มา ยาวไปเลยจ้าเหลืออีก11ไม้นะมีกำไรล้วนๆเลยนะผมตอนนี้คือบวกมาประมาณ 1,100 แล้วนะทุกคน ขอให้ดวงดีเฮงๆปังๆได้ไหมเอ่ย มา เจมาสวย ดอกนี้น่าจะได้เยอะนะ คูณ16นะครับผม มา มาเลย โอ้โห อะไรยังไงเนี่ย เมกามา 2,016 บาทโอ้โหตอนนี้บวกมา 2,000 แล้วนะทุกคนเอ้ย 3,000 แล้วเนี่ยโอ้โหอีก6ไม้นะมาลุ้นกันว่าจะบวกมาอีกเท่าไหร่นะคะ ยังไงอะไรขอให้ปังปุริเย่นะ คูณ24คูณ10มาเปลี่ยนเป็น K ดิ โอ้โหอะไรวะ อ่ะมีลุ้นฟรีในฟรีหรือเปล่า จะหล่นมาเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า ไม่มานะทุกคนไม่เป็นไรนะดอกนี้ฟาดมาอีก super mega 1,398 บาท อะไรมันจะอลังการงานสร้างขนาดนี้นะทุกคน เกินสุดจัด มา ซื้อแบบซื้อ2รอบเนาะซื้อรอบ2ค่อยคุ้มนะคะทุกคนรอบแรกคือแบบ ได้มาไม่เยอะนะคะทุกคน โอ้โหบวกมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหบวกมา 5,000 เลยนะทุกคน 5,000 ถ้วนถ้วนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตบวกลบคูณหารสักแป๊บหนึ่งเนาะ บวกมา 5,190 ไปเลยจ้าทุน 1,000 ของเรารอดเฉยเลยเนาะยังไงขออนุญาตไม่ไปต่อเลยกันนะคะนะเจฝากกันไว้ด้วยนะ Funny168 ของเราเนาะมาแรงในกระแสตอนนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า